ตอนนี้เรามาถึงวัดหลุมหลังแล้วครับ อาจจะเป็นวัดที่ เนินตลาด จอดรถไกลไปหน่อย
เราต้องยินดีต้อนรับนะครับเข้ามาสู่สถานลานบุญในวัดของเรานะครับเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งหลายนะครับธนาคารบุญของวัดหลุมรังเปิดไปแล้วห้าวันวันนี้นะจ๊ะถ้าไม่ได้จะสะสมบุญก็มากันนะ
อืม เด็กเขียนกล้องไม่ได้ครับ
นะครับเจตนาของท่านจะมีค่าก็อย่าลืมฝากให้ชาวบ้านได้ห้อยวัดกันบ้างนะนะครับเราก็นั่งตากแดดน่าสงสารเขาก็ได้เปิดหม้อไม่มีข้าวสุกเปิดกระปุกไม่มีข้าวสารก็นั่งจอดจอจอจอขอเงินกันจ้านะครับเรียนเชิญสายทานศรัทธานะครับมากันก่อนจ้า
รถเยอะกัน เดี๋ยวเข้าดูเทียนธูปเทียนทองครับ
เท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา
สนองนโยบายรัฐบาลนะครับนะเพราะว่าควันพิษมันเยอะในประเทศไทยเราก็เลยเว้นไปสักวัดคงไม่ว่ากันท่านที่ไปที่อื่นก็จุดมาแล้วไม่เป็นไรแต่ที่นี่ไม่ได้จุดนะ นะครับเราปรารถนาดีกับท่านตัวท่านเนี่ยจะรับ นะครับควันพิษไปนะครับแล้วก็จะไปกระทบกับร่างกายเมื่อท่านสมบูรณ์มันไม่เป็นอะไรถ้าท่านอ่อนแอมันจะส่งผลกระทบทันทีอันนี้ขอความร่วมมือจากทุกท่านจากรองเท้าฝากนักเรียนนะครับไม่ต้องลังเลใจติดพระป่าลอยฟ้าแวะมาทางด้านนี้เลย
อืม
นะครับต่อได้เลยนะนะครับต่อแม่แข่งบุญพ่อผาแม่ผาขอสักยี่สิบนะพ่อผาแม่ผานะครับนะครับต่อกันหน่อยจะต่อกันหน่อยวันนี้ไม่มีคนต่อเลยนะครับมันไม่ได้ไปไหนเลย
ความ กุศลได้ นี่คือความหมายของอาคารจังหวัดทองที่เป็นการจำลองโครงของพระพุทธศาสนา
นะครับ ขอเชิญนะท่านที่เดินทางมาถึงใหม่นะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ นะครับเรายินดีต้อนรับนะครับมาที่กองอำนวยการกันก่อนนะ นะครับถือว่าวันนี้เรามาทำบุญแก้ความดีของเรากันก่อนเด้อ
ขับรถเพราะเขาไปเกิดอุบัติเหตุ
ค่อยๆทยอยมานะครับท่านที่เคารพ
ออกไปเนี่ยนะอ่าเนี่ยวัดวาเรานี่แหละนะอ่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในด้านจิตใจนะครับในด้านจิตใจซึ่งเราต่างคนนั้นต่างคนมีศาสนาถ้าคนไม่มีศาสนานั้นเขาเรียกว่าคนดิบนะคนดิบ อย่างเช่นบางเผ่านะเขาไม่มีศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าคนดิบคนป่านะ คนป่าคนดิบคนป่าพูดจากันไม่รู้เรื่องนะ พูดจาไม่รู้เรื่องไม่มีสังคมนะไม่มีสังคมเขาก็จะอยู่ในหมู่ของเขานะเขาก็อยู่ในหมู่เขาเขาสามารถที่จะสื่อสารกันในหมู่เขาแต่
อ่าก็เรียนเชิญครับนะโอเคขออนุญาตบางทีความเป็นปิดมากเกินไป
มาคุยกับมนุษย์โลกข้างนอกนี่จะไม่รู้เรื่องนะอ่าเขาเรียกว่าคนป่า คนดิบ
นะครับขอให้พรมาสาสมบูรณ์ของเรานะครับท่านที่เคารพนะ
คนไม่ได้พานับถือศาสนาพุทธเนี่ย บางคนที่เดินอยู่ตรงนี้ตัวเล็กตัวน้อยตัวกระจ้อยตัวจิ๊ดนะจนถึงโน่นนะนะอ่าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะเออวันนี้เรามาทนุบำรุงนะมาทนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่คู่ประเทศไทยต่อไปนะเราช่วยกันจะลงไว้และเช็คเช่นเดียววันนี้วันนี้เป็นบุญใหญ่นะเขาเรียกว่าบุญใหญ่นะ ต้องใหญ่แน่นอนเพราะว่าอาจจัดกันเก้าวันเก้าคืนแล้วไม่ใหญ่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ บุญเล็กๆก็จะจัดวันครึ่งวันแต่บุญเรานั้นเป็นบุญใหญ่นะเป็นบุญหนักสักใหญ่ท่านที่มาวันนี้แล้วเนี่ยรับรองว่ากุศลนั้นเกิดแน่นอนเพราะว่าแต่ละวัดนั้นก็จะมีอุโบสถได้เพียงหนึ่งหลังเท่านั้นนะมีก็เยอะวันนั้นไม่มีแล้วนะ เยอะไม่ได้มีอยู่แค่นี้แหละนะครับทำครั้งเดียว อุโบสถหลังนี้ กว่าจะกำเนิดเกิดขึ้นมาได้นั้น คนเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าคนที่เขามีทรัพย์
ติดลูกนี้ครับ ลูกที่หนึ่ง
ศพหลังนี้
ลูกที่สอง
และ
และทุกท่านนะครับมีผู้มา เป็นคุณอุปการะคุณของทางวัดนะครับท่านมาแล้วก็อย่าเดินกลับนะครับและมาที่กองอำนวยการก่อนครับเดินบันไดก็ตามถ้าหากว่าท่านมาแล้วเราขอชูมืออนุเกียรติสำหรับท่านเคารพนะครับขอให้ท่านเดินทางเข้ามาได้เลยจ้ะ
หยิบขวดเติมน้ำมันตะเกียงมีอยู่สองใน ในหนึ่งว่าแสงสว่างแห่งบุญนำทางชีวิต
ลูกที่สาม
อีกในหนึ่งว่าธาตุไฟจะได้อยู่คู่ครองสังขารนานๆอนุโมทนาบุญด้วยนะ
นะครับเรียนเชิญครับท่านเดินตามมานะครับอย่าเดินนะตัวเงินตัวทองเก็บตังค์หน่อย นะครับช่วยเก็บตังค์หน่อยรองเท้าฝากนักเรียน
มีศรัทธากราบเรียนว่าอย่าได้ละโอกาสปัจจัยมากปัจจัยน้อยอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้
นะครับติดพระป่าลอยฟ้าพระป่ามหากุศลอยู่ทางด้านนี้เลยครับท่านนะ นะครับอย่าลืมจ้างเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน
นะ ให้อานิสงส์แห่งบุญนั้นหนุนนำ
นะครับ
นะ
ลูกที่สาม
ชื่อที่เขียน
ก็
ลูกที่
นะครับเอา
ขอให้
สี่
ไปใส่ที่ถุงอย่างเดียวที่ทางใหญ่หมดนะ
อานิสงส์แห่งบุญนั้นหนุนนำปัจจัยมากปัจจัยน้อย
นะครับแต่ทองเอาขึ้นไปดอกไม้ธูปเทียนบูชาได้นะจ๊ะนะครับตรงนี้ขอโทษนะขอไป
อนุโมทนาบุญด้วย อนุโมทนาบุญด้วย
นะครับเราจะพูดซ้ำๆอีกนะครับเพราะว่าเราทำตามนโยบายรัฐบาล
นะเรียนเชิญนะ แวะก่อนได้นะจะได้เดินรอบเดียวจบถ้าไม่งั้นก็จะเสียเวลาอีกหนึ่งรอบ
ให้ความร่วมมือ
มีโอกาสแล้วกราบเรียนว่าอย่าได้ละโอกาสนะ
นะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะครับ ชาวเวียงจันทร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็
ปัจจัยมากน้อยยอมแบ่งปันนะ
นะครับ
ยอมแบ่งปันไว้ในลานบุญ นะ เติมน้ำมันตะเกียงทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุสร้างบารมีทานว่าด้วยเสริมปัญญากับกองบุญ นะจากพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพบวชนาคโม แล้วก็จะผูกผ้าใบเสมานะเป็นมงคลทั้งสิ้นเป็นมงคลตลอดนะอย่าได้ประมาทกันนะ สายทานศรัทธาวันนี้เดินทางกันมาไม่ไกล
เด็กเล็กน้อย
ถ้าศรัทธาเกิดแล้วกราบเรียนว่าอย่าได้ละโอกาส ปัจจัยมากปัจจัยน้อยอธิษฐานปัจจัยใส่ตู้ว่าด้วยมนุษย์สมบัติ ว่าด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติณปัจจโยโหตุคุณแม่ร่วมบุญด้วยปัจจัยหนึ่งร้อยบาท
มานิ
รับบาทเลยลูกนะ อ่า ครับเขียนชื่อนะ
สังฆทานานิ
อ่าเขียนชื่อแล้วใส่ตู้
ภิกขุสังฆัสสะ
ครับเชิญจ้าเชิญจ้าศรัทธาเกิดแล้วเชิญจ้า
โอโนสยามะ
ครับเติมน้ำมันตะเกียงว่าด้วยแสงสว่างแห่งบุญนำทางชีวิต
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ว่าด้วยชาติไทยจะได้อยู่คู่กองศรัทธานานๆทำบุญ
อิมานิ สังฆทานานิ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
ปฏิคันหาต
กับทำบุญมงกฎไว้ว่า
ุ ธรรมหากัง
ทำบุญ
ทีฆรตัง
พระไตรปิฎกว่าด้วยแสงสว่าง
หิตายะ
ว่าด้วยความดีเรื่องของ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
นะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลูกที่เก้า อ้าว
ตลอดกาลนานเทอญ
มันมั่วหมดเลย ไหนลูกแรกลูกแรก โบโบนั่นบนลูกของฝั่งนี้ลูกที่หนึ่ง กลางลูกสองนี่ก็ลูกที่เก้าโอ้
เราก็เลย
หมื่นครับหมื่น
ว่าท่านจะฟังเราหรือไม่ฟังนั้นไม่เป็นไร
ถึงแล้วไม่เป็นไรแล้ว
นะครับเพราะว่าคนเรามีดีอยู่แล้วส่วนความดีนะครับเราจะใช้ให้มันถูกหรือไม่ถูกเท่านั้นเองนะครับเขาบอกว่า
โอ้โสด รู้สึกว่าทำมานานแล้วเพิ่งมาปิดทองรู้ข่าว
เกี่ยวกันนะครับบูชา
ผ่านผ่านประจำวัดนี้ครับ ลูกที่หนึ่ง จ้ะ โอ้ พระอุโบสถเรียบเรียบเรียบง่ายๆไม่มีอะไร ตามฝาผนังโอ้ สวยงามไปแบบครับไม่ฉูดฉาด เก็บด้วยลายกระหนก ดอกไม้ มาในอากาศเย็นให้โบสถ์ โอ้ คนเข้ามาเยอะแยะ นี่แหละวิถีของชาวพุทธ เพราะว่าอุโบสถจะสร้างเสร็จหนึ่งหลังนี้ก็จะสามารถ สร้างพระภิกษุสงฆ์อีก หลายต่อหลายองค์เป็นหมื่นเป็นพันลูกพันนั่นแหละครับ คนจะบวชได้ต้องมี พระสีมาของลูกนิมิตก่อนถึงจะบวชเป็นพระได้ เออ เห็นแล้วก็ น่าเห็นโมทนาครับ คนไทย วิถีของคนไทยคือชอบอยากให้ชวนกันทำบุญนะทำบุญสร้างกุศลบุญบารมี ด้วยการให้การแบ่งปัน ได้เบียดเบียดเกียนไกล ถ้าสังคมไทยยังมีพุทธศาสนาอยู่คงโลกสงบร่มเย็นถึงวันนี้ ถ้า คนไทยเปลี่ยนไปรับศาสนาอื่นอาจจะ มีแต่ความหวาดระแวงเห็นท่าเนี่ยครับเพราะว่าชาวพุทธเราเผยเอื้อเฟื้อผู้อื่นเองครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำบุญข้างล่างส่วนต่อไปอาจจะทำกระเบื้องหรือผืนดินต่อไปนะครับ ฮะ
ค่ะแวะเวียนมาตามกองบุญกองบุญต่างๆก่อนเจ้าค่ะ
กินได้เปล่า
สาธุชนเศรษฐีผู้ใจบุญทุกคนทุกท่านเจ้าค่ะ แวะเวียนกันมาก่อนค่ะแวะเวียนกันมาก่อน
ยื่นมาให้นึกว่าจะให้กินให้ฉัน กำลังหิวเลย
กระเบื้องก็ซื้อได้ตามกำลังศรัทธาของท่านนะคะ
ขนมเบื้อง กำลังหิวเลย
ห้าบาทสิบบาทท่านก็กระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถได้นะคะห้าบาทสิบบาทก็ซื้อที่ดินได้เชิญนะคะแวะเวียนกันมาก่อนค่ะหรือจะแวะไปปะพรมน้ำพระพุทธมนต์กันก่อนก็ได้นะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เฮ้ย อ๋อ ทำสองแผ่น เออ สบายใจ ซื้อที่ดินซื้อที่ดินที่ดินไทยปะ ลงที่ดินมั่ง อ่า ขายยังไงนะ ตารางวาเท่าไหร่
ค่ะ แล้วแต่จะทำบุญเลยค่ะ
ตารางวาละบาท
ค่ะไม่ทางวัดไม่ได้กำหนดค่ะว่าเท่าไหร่ค่ะ
เหรอ
หนูไปดูยายหน่อยยาย
เฮ้ยเอาฉีกเลย <laughs> ฉีกขาดไปแล้ว
ยายว่ายายปวดหัวไปดูหน่อย เออไปดูหน่อย
หนึ่งร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปวัดพงไพบูลย์ต่อ เอาละครับวันนี้นะ ถ่ายทอดบรรยากาศการปิดทองวัด ลุ่มลัง เดี๋ยวจะเสี่ยงบุญมาสักหน่อย ใบร้อยยี่สิบบาท ค้าเกินกำไรไม่เอาแล้ว <laughs>